สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง สมองสุบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะ เปิดภาพบรรยากาศกลับมายามเช้าเลยเนาะ กำลัง นั่งรถ สิข้ามไปหมกพี่น้อง พาพ่อสาวแพงไปหาหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวเลยมื้อนี้ เย็นเย็น
หนาวเลยตุ่มสั่น
อืม
อีต้นบอกเกอร์ปากมันเป็นสัตว์
บ่
อืมมันก็จะเป็นคนคนคน
เราใส่รองเท้าให้ได้ทางกับสุมือตีน
ว่าตอนเรือทางตุกๆเลย
ก็ฝนสิตกเนาะ มันโทรหานั่นแหละไลน์นะ
ยังพอดัง
ก็บอกเราแล้วมาเฮากำลังสิข้ามเด้อมึงก็
พอดังก็
หากาแฟกินก็บ่ได้ น้ำตาสิบ่ขึ้นแล้ว
ไม่เราไปเจาะซื้อให้อยู่อยู่ไทยอยู่ให้เราไปเจาะ
ตื่นตีห้า กำลังสิสดกระเปียกเพราะว่าเกิดมาแล้วได้คำหนึ่ง
เขาก็ว่าสิว่าสิแวะซื้อเอา ซื้อกะทิ
ก็จีกินบ่ได้ยามเช้า
นี่ตัวนี้ขักแดดเชโนสว่าง อืมขักเลยเลยนี่ ตอนเช้าคนโทรหาแซวๆแล้วนี่ ได้เลยนี่
เท่เนาะ
โอ้ขักเลย มาบนนั่ง
เห็นเห็น
ได้มือหนึ่งแปดเก้าคน
นอนนอน
เยอะข่าวอยู่เวียงอันอยู่ตู้เลย
นอนนอน
เขาแต่งเรียบร้อยเลยสามหมื่นปลายสามหมื่นห้า
กำลังขี่รถไปครัวนะเพียงเนาะ
แม่น แม่นแล้วลากลาดมาแล้ว
โอ้ยสามหมื่น ไป
มาจานแล้ว ว่าท่านรถเมล์เที่ยวแรกครับ
นั้น
อันบ่
ห้าก็แปดโมงตรง
แต่มุ่งท่านอยู่ แบบนี้เลยแบบนี้อยู่
อ๋อคนลาวมาหลายคนลาว
พรุ่งนี้ท้ายเดือนเหรอ
แล้ววันจันทร์
อืมใช่เดือนแล้ววันที
มันยังวันจันทร์ที่
กับเขามาดงมาดองบ่จ้ะ
โอ้ อ๋ออยู่อยู่อ่ะอยู่ขึ้นรถยากขึ้นรถ
ยันเขามาดองเดี๋ยวทางนอก
แบบนี้เลยนิ่มร้าย
ไป
นิ่มเนาะ
นิ่ม ใส่นิ่ม
คนมาหลายพี่น้องเอ้ย ไป เอากระจายรถกระจายรถ
หมอโอ้ย
โทรศัพท์ให้ลูกล่ะ
โอ้ย
โทรศัพท์
สิบ คนลาวมาหลายพี่น้องเอ้ย
เออเป็นอะไร ไปเนาะเมืองนาโพเหรอเนาะมีบอกคนนาโพเหรอเนาะ ว่าเมืองนาโพ ได้ค่ะ
ไป นี่ก็ฮอดด่านเรียบร้อยแล้ว ถ่านะพี่น้องนั่งถ่า นั่งถ่า ให้น้องเพิ่นไปอั่นจ้ำให้นะพี่น้องสาวแพงก็ได้เบิ่ง ถ่านำพ่อ เที่ยวแรกให้มันทันหมอเก้าโมงพี่น้องจะสิทันหรือบ่
แปดโมงเด้อ อืม อืมแปดโมงอืม
แปดโมงพี่น้อง
แปดโมงหนึ่งเอ้ยแปดโมงสามนาทีนี่ อ่าน อืมแปดโมง แปดโมงครึ่งได้เอาแล้ว
เออจะยังบ่เมื่อยอยู่โอ้ย กำลังสิขึ้น
ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย แบตก็สิเบิด
เออก็สากเนี่ย สากเป็น
สากอยู่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันสากบ่เข้า
เออ
คิดว่าสากมาเบิ่งว่า พี่น้องเอ้ยเห็นคลินิกที่
ของเหลว
นำหามาแต่โดนๆแล้วพี่น้องเนาะ
ต้องรอ
มีใบอันกวดในโรงโรงพยาบาลใหญ่
กิน
เพราะว่าตอนกินแบตสะแพงเบิดพี่น้อง
ของเหลว น้ำเปล่านมต้มจืดต้มที่มันสดๆอ่ะลูกพ่อพยายามกินที่มันแห้งๆก่อนนะเพื่อจะเอาน้ำออกไม่งั้นพ่อท้องอืดอันเนี้ย
อื
มันจะถ่ายยากมันจะท้องอืด
ม
อืม
เข้าใจนะคะพ่อนะเนาะบุหรี่เบียร์เห ล้าไม่เอาแตงโมไม่แนะนำแตงโมมีน้ำเยอะ
บ่ ไม่แล้ว
โอเคนะพ่อนะ
ไม่แล้ว
เที่ยวก็แบบแอปของแอปเปิ้ล
แอปเปิลได้แอปเปิลไม่ค่อยมีน้ำทานได้
อันมะเกี้ยง
เกี่ยงบ่
ส้มส้มก็กินได้ลูกได้อยู่มันจะเป็นน้ำแต่มันไม่ได้เยอะเหมือนแตงโม นะคะพ่อนะอันนั้นคาราเยอะ
หลีกเลี่ยงของเหลวของเหลว
ของเหลวของเหลวเข้าใจเนาะ
ข้าวต้มมันกินไม่ได้
ข้าวต้มต้มต้มจืดอ่าต้มปลาที่มันซดน้ำอะเอาเอาเป็นตอนๆนะพ่อนะ
เพราะเพราะว่าอันบ่ให้กินย้อนว่าลำไส้เลยกินจางๆแบบกินเกี่ยวกับแบบ
เออจางได้ก็จางแต่อย่าซดน้ำเข้าใจ
มีแต่กินข้าวข้าวเปล่ากับหมูหยองก็ได้
ได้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 
กินแห้งๆแต่ว่า
แต่ก็ก็ก็กินนะซดบ้างเดี๋ยวติดคอ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ โอเคนะพ่อนะเมื่อกี้น้ำหนักพ่อเท่าไหร่พ่อต้องชั่งไปก่อนเมื่อกี้เท่าไหร่
ห้าสิบสี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่ ของพ่อเมื่อกี้น้ำหนักเท่าไหร่ช่างช่างให้หนูก่อน
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ติดติด
ห้าสิบสี่
ทุกคนละเดี๋ยวก็ดีขึ้นพ่อนะ
ไม่ซื้อกูไม่เนม
พ่อห้ามกินเหล้าอีกเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น
เออ ดูคืออะไร
บุหรี่งดเลยนะบุหรี่นะ
บุหรี่อะไรไม่รู้
บุรีบุสูบ
ก็ไม่ได้เอาแล้วเราเราหกสิบกว่าแล้วพ่อเนาะ
งดนะจ๊ะ
แม่เลย
โอเคเนาะเออ ดูแลตัวเองดีกว่าเนาะ
คันเราอันคลำได้เรากับ
อืม
บ่ลงแบบนี้
ถูกต้อง
ทำงานหนักเราทำงานหนักเราขับรถ
ขับรถอยู่บ่ขับรถให้อยู่บ่พ่อ
ขับรถน้ำแก่น้ำมันหนัก
อืม
ขนน้ำขนน้ำไปขาย
คนน้ำ
แสดงว่าเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ปกติอะไรเกียร์กระปุกใช่ไหม
สี่ปุ๊บ
แล้วแล้ว
รถ
รถไม่ครับ
รถกะรถอันห้างอีก
รถก็รถห้างแล้ว
ทำไมไม่ค่อยได้นอนเหรอ
แล้วนอน
ห้าง
นอน
บ่หลับ
แล้ว
บ่หลับ นอนบ่หลับเลย
เพราะว่ามันแน่นนะ
มันบ่ห้างแล้วแล้วโซ่
แล้วนอนบ่หลับหลายเป็นเดือนแล้วบ่จักนะปะ
แล้วนอนบ่หลับ
มันบ่รับ
ทำไมนอนไม่หลับ
กินยาระงับ
มีอยู่ใช่ไหมยายานอนหลับ
จัดเลยจัดเลยจัดยาระงับ
แต่เราถ้าเกิดหลับแล้วเดี๋ยวพ่อต้องทำงานยังไงล่ะขับรถยังไง
บอไม่ งดเลยงดเลยไม่
เขาก็กินแล้ว
เพราะว่างดงดแล้วเพราะว่า
ทำงาน ไม่ทำงานเลย
ยึดแล้วมัน คือสปาอยู่เฮือนแบบนี้
บ่ให้เฮ็ดเวียกเลยนะบ่ให้เฮ็ดหยังเลยเดี๋ยวนี้
ได้ได้พ่อแต่หนูให้ไม่ไม่เยอะนะพ่อนะแต่ว่าให้แค่สิบเมตรพอนะ
ใครกินก็
เลือกกินนะนะไม่ถ้าหลับแล้วก็ไม่ต้องเยอะหมายถึงวันไหนถ้านอนได้ก็
อืมถ้าถ้าบ่ ถ้าบ่นอนถ้าบ่หลับก็กิน
ก็กิน อืม ถูกต้องถูกต้อง ยาขับตอนนี้ต้องกินยาขับเยี่ยวก่อนเพราะว่าน้ำมันเกินเนาะอันนี้บำรุงตับเช้าแรงอันนี้ยาขับเยี่ยวเช้าเที่ยงเนอะ
ให้เพิ่นเขียนเลยว่าแม่
มื้อแรงก็ต้องกินเพราะว่าเดี๋ยวนอนเดี๋ยวมันเยี่ยวแล้วพ่อจะนอนไม่ได้นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนสามเปลี่ยนสามบอลอยู่แล้วอะ ตั้งแต่ปีหกสองเปลี่ยนสามบอลอยู่แล้วสามที่
หกสองอ่ะหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออ
กี่ปี
จักปีแล้วนะหกสี่ปีเนาะ
สิบกว่าปีแล้วนะ
เพราะว่าหกสองขึ้นมาปีหกสองนะหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปด
กินแล้วอ่ะ อืม อืม
เจ็ดปี
หกปีไม่ได้เจอหกปีเลยนะพ่อ
แม่นหกปี ใช่
ลืมไปเลยนะ
เพราะว่า เพราะว่าเราบีเราบีเลยค่ะเราบีไปเลยเราจะมาเห็นอย่างหนักมาปีสองปีหลังเราเห็นอย่างหนัก
ทุกคนนะฮะ
เราจะขึ้น บวกใช่กับเบา
กินเจ้า
ตอนตอนนั้นตอนนั้นมันเป็นมากกว่านี้นะพ่อเนาะ
หวาน ตอนนั้นนะ
ที่
แม่น แหล่ดำเขาแบบ
แบบถ้าที่ เหลือง
จนสิจนสิจนสิถึงวิกฤตแหละนะตะนา
เนี่ย
นอนแหละ
มีบางคนที่แบบโอ้
อยู่ลาวเขาไม่รับแล้วเขาว่าอยู่ลาวแบบตอนนั้นนะตอนนั้นเขาว่ามีแต่ตุยอย่างเดียว
ตอนตอนตอนที่มาหาหมอนี่ตอนนั้นเป็นยังไงวะจำได้
นอนเลยโทรมเลย
เหลือง เหลืองแล้วก็ท้องใหญ่ แต่ว่าจนแบบขึ้นอืดนะนะ
อืม
<laughs> เล่นอยู่ลาวเขาจะว่าไม่รอดแล้วตุยแล้ว
ใช่มันเหมือนลูกค้าหมอคนหนึ่งที่เป็นตำรวจอย่างนี้เหมือนกันหิ้วปีกมา
สุกรนี่คือคือบ่ได้
หึ
คลินิกหมอเดิมเนี่ยจน
สุ สุกรคลิกสุ
ตอนปีสองพัน
ที่อื่นเขาก็
กร
สิบหกสองพันสิบ
เออ
เออ
เจ็ดตอนนั้นเฮาพาจะมา
จนเพื่อนเขาตีโล
สี่ห้าปีสุ
ช่วงเฮ็ดเวียกอยู่คาสิโน
เออแต่เขาเชื่อหมอไงเขาทำได้
ก็ตัวเป็นหยังมัน
เขาทำได้อยู่ที่การทำนะพี่บอกเลยหมอ
เฮาบ่ได้ไป
แม่
แนะนำถ้าคุณไม่ทำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าทำได้มันอยู่ที่ตัวเราเลยแหละพวกเนี้ยอืม
ทำงาน
อืม
หลักๆก็ทำงานหนัก
เออไปเหยียบกันนะ
ไม่เป็นไรพ่อดูแลสุขภาพเอาเนอะเอาลูกๆลูกๆก็ช่วย
<laughs> คิดว่าตุ๊กตาได้หนังอยู่นะแม่
โอเค
คิดว่าตุ๊กตาหนังอยู่ก็ว่านิ่งนิ่ง
ตุ๊กตานั่งมอง
<laughs> คิดว่าตุ๊กตานั่ง
ระวังเห่านะไปใกล้ๆแล้วจะเห่า
ไม่เอา <laughs> น่ารัก
อันนี้ของพ่อนะลูกวิตามินตัวนี้เป็นวิตามินนะคะวิตามินวัวกินเช้าเย็นเช้าแลงเด้อบำรุงตับเช้าแลงกินพร้อมกันตรงนี้แล้วก็ยาขับเยี่ยวเช้าเที่ยง
เหมือนตุ๊กตา
เกลือแร่เช้าเดียวเด้อแล้วก็เดี๋ยวเอายานอนหลับพ่อเคยกินไหมเอาแบบอ่อนไปก่อนสิบเม็ดยานอนหลับแบบน้อยสุดก่อน
เอาอ่อนอ่อนอ่อน
นำหาคลินิก ท่านหมอ
เหรอ
จน
ไปไปตรงไหนมาไปตรงไหนมา
มีใบมีใบนี่มีใบเป็นแพทย์เก่านี่
อ่า เออ
แล้วบ่ฮู้
เราไปที่นู่นบอกเรา
แม่ตอนนี้ทางไปเบิ่งคลินิกเก่าเจ้า
โอ
แล้วบ่เห็น
ห้วังสภากา
หกสองเดี๋ยวนะ
อยู่สภากลางสภากลาง
หกสองมันอยู่ศาลากลาง
ศาลากลาง
หกสามพี่ย้ายมาตรงนู้นอันนั้นตึกของพี่เองอันนี้พี่มานี่เพราะว่าข้างๆเขาเปิดคาเฟ่ดังก็เลยจำเป็นต้องย้ายออกมาไม่ไหวคาเฟ่
อ๋อ อ๋อ
ว่า
เบียร์เหล้านะไม่ใช่คาเฟ่ไม่ใช่คาเฟ่กาแฟอะไรนะ
คาเฟ่ ดัง
เหล้าเบียร์แล้วก็ดนตรีน่ะ
มันมีมีดนตรี
เออ
งงมากโอ้เปิดไปได้ยังไงเนาะ
กูนี่แหละ อ่า
แต่
อ่ะ
มือ
แต่จนมาเห็นไปโรงพยาบาลแล้วว่าท่านหมอนี่ว่า
อันนี้ อ่าอ่า เออหามา
ไปแต่เรายังมีใบนี่
เรา เรายังเขียนอยู่เดี๋ยว
ไปแต่เรายังมีใบนี่
บอกเออ
แล้วอะไร อัน
นะ
อันคนขับรถบอกว่าอันเราเป็นอย่างกับโรคหัวใจเกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วแม่นบ่เกิดเป็นแม่นบ่
เหรอ
สองกินสองยาแต่ว่า
เออเอออ่ะเดี๋ยวพี่ให้ไปด้วยนะลูกเย็นเดี๋ยวเราต้องเปิดเนาะเพราะว่า
ไปกวดเลือดหันคิดว่าอยู่ทางไทยเขาจะบอนำใส่ของเราก็เลยว่าบ่ได้เอามานำบางบางบางท่านหมอเพิ่นแบบว่าบ่เอาเลยกวดหัน
อ๋อ เออเราก็อืม
แม่ ตัวนี้ของของเฮา
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของพ่อของพ่อยานอนหลับยานอนหลับอันนี้
แพทย์ก็เอาต่อยาบ่
บอกที่เราคือกินยาส่วนน้องหมู
อันนี้ของพ่อนะ อันนี้ของพ่อ
คอยคอยใจสั่นเลยนอนนอนไม่หลับเอานอนสี่โมง
ยาย เราเราเคยเราเราชื่ออะไรพี่ขอชื่อก่อนเดี๋ยวทำให้ แพตตี้
น้องมาต่อยาเลยพี่น้องเพิ่นเป็นไทรอยด์
แพตตี้แพตตี้นามสกุลอะไร
นามสกุลเหมือนพ่อ
เออ
มานามสกุล
ปลอดภัย
ไปปะ หาแล้วมาก่อนนะ
กลับไปกินยาได้เลยเช้านี้ของพ่อ ตามหาคลินิกจนเหนื่อยเลย มาแล้วมามาสองคนหลังอ่ะตามหาจน อย่างไรบอก
ปลอดภัยนะปลอดภัยเด้อ
โอ้ย
แข็งแรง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 เด้อจ้า
เน่ค่ะบ่เห็นบ่ ตู้นะบ่มีบ่ เงิน เงินจะ
น้องขาหลุดเนาะพี่น้องนอนออกมาจากคลินิกแล้วขาหลุดเพิ่นมารับพี่น้อง
คลินิกอยู่บ่ไกล
เพิ่นห้องแก๊ปบ่แก๊ปเลยเนาะแบบเฮาขี่เนาะ
เรียกแก๊ป
เรียกแก๊ปพี่น้องเอ้ย มันง่ายต่อการไปพี่น้อง มันเป็นสามล้อแล้วเพิ่นพ่อเพิ่นนั่งยาก กวดเรียบร้อยแล้วหมอว่าอืม ก็ไข้แน่เพิ่นเนาะมาหา
ตวีหมอตวีหมอเขาให้ให้ เขาให้เอิ้นเขาไปว่ามาดูนี่ซิว่าตับแข็งแล้วนะมันทนแล้วนะว่ะแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
อืม
คิดว่าบ่รอดแล้วว่ะหมอสิได้ส่งกลับแล้ว
<laughs>
ว่าแล้วแต่ท่านหมอเลยท่านหมอว่ายังไงล่ะ
อืม
โอ้นั่นนี่นั่นนี่กูคิดว่าบ่รอดแล้วกูคิดว่าหมอส่งกลับแล้ว ตับแข็งมันทนแล้วนะเนี่ยวะ ม้ามก็ไม่ดีม้ามก็ตึงอันนั้นก็ตึงอันนี้ก็ตึง
คันว่าเป็นรถก็แป้งเบิดทุกอย่าง นี่พี่น้องเนาะคันว่าแป้งรถคันว่าเอารถเข้าอู่ก็ ซ่อมเบิดทุกอย่างพี่น้องเนี่ยพอสะแพงฮะ ตับก็บ่ดีตับแข็ง ม้ามก็บ่ดี พพยาธิผู้เฒ่า
ม้ามม้ามม้ามตึงว่ะม้ามตึงแบบวังใดก็มีน้ำอะนะน้ำมันเข้าไปทุกบ่อน
อืมอืม เอาใส่สโลมเด้แล้วก็กินข้าวต้มอีก กินแต่แกงจืด
เรากินน้ำหลาย
อืม
ใส่สโลมันก็หลายใส่เบิ่งมือละสามสี่ถุง
ใส่ยาใส่หยังหลายนะพี่น้องเนาะ แล้วเฮ็ดให้น้ำ
ถ้าเก่าห้องโมเธอเลยมีไข่มาแบบนี้โลด
อืม
แต่ว่าบ่ได้เป็นน้ำลำดับ
เอ้าเราเฮ็ดเวียกหนักแบบเราก็เมื่อยโลด
คือกระเพาะกระเพาะมีน้ำค่ะย้อนอย่างย้อนว่าแบบว่า ตับมันหลั่งออกมาแล้วมันมันแบบมันมีน้ำทุกบ่อนคือท่านหมอว่าได้
คือมันมันเกินน้ำมันหลายแหละเราบ่สามารถให้เลือดไปหล่อเลี้ยงได้บ่จ๊ะ
คือหมอว่ากินแล้วว่าลำไส้มันเป็นอะไรครับหมอก็ว่าลำไส้อ่ะแบบ น้ำน้ำมันอ่างอยู่ในนั้นแล้วลำไส้มันตึง
อืม
ก็ว่าเราเจ็บเราเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ยามันไม่ได้เกี่ยวกับลำไส้
ฟังเบิ่งพี่น้องมาคลินิกนี่เนาะ
อันนี้ซุ้มใส่ยาลำไส้ก็มันลาย
แม่นบ่แพทย์คันนี้
เบ้าสูง
หิวข้าวพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าๆตื่นแต่ตีห้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสะแพงเคยพามาตั้งแต่ปีอันหกสองบ่แพทย์ หกสองเนาะ
หก สองเจ็ดปีหกปี
ปีสองพัน ปีสองพันสิบเจ็ดสิบแปด
หกปี
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
ปีหกสอง
แต่สะแพงเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกตำอีตะหอ เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์แล้วมีเงินแล้วก็พาพ่อมาปัวแล้วก็ ไปไทยแหน่พี่น้องแล้วก็ แล้วก็ถิ่ม อันเอกสารของคลินิกนะพี่น้องเนาะไป ขึ้นรถแล้วพี่น้องมาแล้ว ไป
เขาก็เต้าสูง
ไปพี่น้องรถมาแล้ว อืม
ไปส่ง
ไปรับ
หลับแล้วมาโรงพยาบาล
มารับไอ้มาฟอกไตอยู่โรงพยาบาล
อืมไกลบ่คำศรี
เออเขาเจ้าก็มาฟอกไตกัน ฟอกไตสิบโมงพอดีท่าน
กดได้สิบโมง
ฟอกไต เอาเอาฟอกไป
ไปส่งแล้ว
พี่น้องไปหากินข้าวเด้อบัด
แล้วก็นี่เราจะกินข้าวเลยโอ้ไปคุยข้าวถามมันลำอย่างไหวผมไหวมันมีหลายแนวกินอยู่บน
เออ โอ้หลายอยู่โรงงานด้วยโรบินสันหลายคน
แล้วก็ออกเมื่อวะกินแล้วก็ออกเมื่อหมไปหลอกหลอกมาได้หรอก
อืม
หักดีเลยที่เฮามากับเจอหมอโดยคือสุดก่อนน่ะป้าเหรอ
บอนี่เราหนัดให้
อืม
อันเราบอหนัดให้เนี่ยลำพันมอง
นัดให้ แล้วบ่นัดให้แล้วก็หนีแล้ว
แม่น
อืม
อืมโดยขอบใจอ้าย
ก็เลยว่า
ขอบใจหลาย
ไอ้ลูกค้ากำลังจำอยู่ที่ท่านมารอครับจำอยู่ทางไหนจำอยู่ฝั่งไทยแหละครับอ่าท่านท่านท่านมาเลยแล้วสิรอคนว่า
ท่านหมอก็ใจดี
อืม เพิ่นก็เลยถ่าย
เราเข้าไปหาเฮายังไปจกเราหู้เลยนะเฮาเบิ่งนะเราหนาเราก็จะจะจืดนะ
อืม
อืมแล้ว
ยังบ่ได้ว่ายังซ้ำเรา
หกปีเว้ยเจ็ดปีเพิ่นแล้วจริงๆแต่ว่าเราเห็นอาการมาจาก
มันมีประวัติเก่าอยู่นะ
เราเห็นอาการอะไรเราจืดปลาเนี่ย เราจึงบอกว่าเราจึงบ่ถามเรามาเราก็ตรวจตรวจตรวจยังโล
เราว่าปลาจ่อยลง
หน้าที่เราต้องซักประวัติเด้
มันเอาว่ามันเอาว่าโจไว้แล้วก็ไปแล้วโรงพยาบาล
เรา
<laughs> บ่ทันแล้วเนาะได้รอบบ่ายแล้วบัดนี้
เราพูดแล้วเราไป
อีกอีกสิบวันมาใหม่อ่ะ
โทรมาแจ้งล่วงหน้า
โอเควันที่ สิวันที่หาเอามา
คือว่าเราปิดวันที่หาแพท
วันที่หาเอามาตอนเที่ยงบ่วันที่หาเดือนสิบสอง
กูเห็นเราอันเขียน
บ่สิบสองเดือนสิบสองธันวา
อืม
ธันวาพฤศจิกาตัว
เดือนเดือนหนาวันที่หาวะ แม่นพฤศจิกาเดือนหนาเดือนนึง เดือนสิบสองธันวาเราปิด
โอ้มาทุกเดือนว่าไปนี่ นัดเดือนละเทื่อ
บ่ บ่ฮู้แต่ว่าเราให้แบบเราให้ยามาสิบวันเลยสิบวันมาใหม่สิบวันแม่นเดือน